ส่วนความเคลื่อนไหวค่ะตามแนวชายแดนหลังจากที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราคงมีการออกมาตรการนะคะเรื่องของการจำกัดการผ่านแดนเรื่องของการกำหนดวันเวลาในการเปิดปิดด่านแล้วก็มีการใช้มาตรการเข้มงวดคือห้ามไม่ให้คนไทยค่ะข้ามไปเล่นการพนันในฝั่งของกัมพูชาก็เลยทำให้คนไทยบางส่วนโอ้โหตอนนี้เหมือนพยายามที่จะลักลอบนะคะหาช่องทางหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อที่จะข้ามไปเล่นการพนันไปเล่นคาสิโนแต่ก็ไม่รอดค่ะสุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ของเราจับกุมได้ค่ะ โดยทหารชุดปฏิบัติการร่วมของกองกำลังบูรพาได้เข้าไปควบคุม ชายไทยสามคนค่ะขณะที่กำลังแบกสัมภาระเดินเท้าลัดเลาะผ่านช่องทางธรรมชาติที่บริเวณคลองพรหมโหดบ้านวังมนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังคาสิโนทางฝั่งของเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเบาะแสนะคะว่าเดี๋ยวจะมีคนไทยลักลอบข้ามฝั่งไปเล่นการพนันในฝั่งของกัมพูชาโดยใช้ช่องทางธรรมชาติในช่วงกลางดึก จึงได้สนธิกำลังกับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสาม หน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ สิบเอ็ด และชุดปฏิบัติการข่าวที่ สอง กองกำลังบูรพาก็ไปเฝ้าตรวจการตามจุดเสี่ยงต่างๆจนกระทั่งพบชายต้องสงสัยตามที่ได้รับรายงานเลยนะคะจึงได้ควบคุมตัวแล้วก็นำไปสอบสวนถึงทั้งสามคนเนี่ยให้การรับสารภาพค่ะบอกว่ากำลังจะกลับไปแต่ว่าเขาจะกลับไปทำงานที่บ่อนคาสิโนออนไลน์ชื่อว่าบิทไทม์ทำมาแล้วแปดเดือนได้ค่าจ้างเป็นเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คนไทยหนึ่งในสามคนนี้ยอมรับบอกว่าเขาเป็นผู้นำทางพาเพื่อนอีกสองคนข้ามแดนมาด้วยตนเองเพราะไม่สามารถข้ามผ่านด่านตรวจตามปกติได้เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีมาตรการห้ามคนไทยข้ามฝั่งไปเล่นการพนันในเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชาเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดนะคะส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ขณะที่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับทหารกองกำลังบุรพาใช้มาตรการคุมเข้มตามแนวชายแดนและก็จับกุมกลุ่มคนไทยกว่า ยี่สิบ คนนะฮะ ขณะที่ ยี่สิบ คนนี้กำลังลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติแถวๆคลองน้ำใสที่อำเภออรัญญประเทศจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยมีผู้นำพาคณะ ยี่สิบ คนนี้เนี่ยมีคนนำพาชื่อว่านายไกรจันทาอายุ สามสิบแปด ปีนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้แยกผู้ลักลอบข้ามแดนเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่จะข้ามแดนไปทำงานนะครับไปเป็นพนักงานคาสิโนออนไลน์ที่ปอยเปตนะฮะก็เดินทางกลับประเทศไทยเพื่อประทับตราเอกสารแต่ไม่สามารถข้ามแดนได้ตามปกติเนื่องจากมาตรการเข้มงวดของไทยอันนี้เป็นกลุ่มแรก กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่ต้องการไปทำงานที่กัมพูชาก็ยอมจ่ายเงินคนละ สองพันห้าร้อย บ้าง ห้าพัน บ้างนะครับเพื่อให้คนนำพาเนี่ยนะฮะลักลอบพาข้ามแดนไปเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวส่งสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีแล้วนะครับ
มีชาวกัมพูชาบางคนค่ะ ที่เขาเข้ามาอาศัยแล้วก็ทำงานในไทย อย่างเช่นมน มนนี่เป็นชาวกัมพูชานะคะ เธอเป็นคนจากจังหวัดศรีโสพล บอกว่าอยู่เมืองไทยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันเป็นแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง มนเนี่ยติดตามข่าวสารพวกสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง เธอบอกว่าไม่อยากให้ประชาชนทั้งสองประเทศใช้สังคมออนไลน์โต้ตอบกันไปมา ส่วนประชาชนที่อยู่ตามแนวพื้นที่ชายแดนบอกว่าอยากจะใช้ชีวิต แล้วก็อยากจะค้าขายกันตามปกติ แม้ว่าทางครอบครัวที่กัมพูชาจะโทรมาถามด้วยความเป็นห่วง แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอจะอาศัยทำมาหากินอยู่ที่ประเทศไทยต่อไปค่ะ
อ่ะตอนนี้